กินข้าวพี่น้อง ได้กินแล้วเห็ดเผาะ
สมใจอยากแล้ว
สมใจอยากละ <laughs> เห็นละซื้อมาแกงเลย วันนี้เราจะมากินแกงเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดเผาะเห็ดเผาะ แซ่บๆนำกัน เด้อพี่น้องเด้อ
สมใจอยาก แต่นี้บ่ได้ไปซองจอก
เกือบไปจอมๆแล้วเมื่อเช้า พอดีคิดได้อยู่นี่ก็มีกันเลย ลอง แต่มาซื้อเบิ่งก่อน บ่ต้องจกไก่เขาแล้ว บ่เบิดอ่ะ กรุบกรับกรุบกรับในปากเลย ครั้งแรกในปีนี้เลยเห็ดเผาะเนี่ย กินให้หายอยากไปเลย เห็นบ่ เฮ้ย
ลวกปากเด้อ
ว้า ครับ แต่ปอกแป๊กปอกแป๊กหรือเปล่า
ไม่รู้สิไปกินแล้วไปนะ ก็คือว่าแพงตั้ง900
บอกจะประกาศไปซื้อเลย
ไปเชียงใหม่อ่ะคือว่าลงให้ข่าวว่า8 900 900 8 700 500
เดี๋ยวไหมใช่ไหม
ก็กินเหรอกินแล้วบอก กินแล้วบอก
ล้างหม้อหุงข้าวหน่อย
เสร็จแล้วล้างหม้อหุงข้าวหน่อยด้วย เอาน้ำให้พ่อเธอขวด
นี่เป็นไหน
มันลวกปากตอนปรุงมาใหม่ๆ
เบิ่งในคลิปเขามาทอดเขา หาอะไรคือเขาเข้าตลาดเลยข่อย
แล้วก็เทเศษข้าวมันใส่ตะกร้านั้นลูกแล้วก็เอาแป้งเด็กผัดเลย ได้ยินไหม
เฮ็ดล้วนๆ
มีแต่น้อยๆดอกน้อยๆอ่อนๆขนาดดอกใหญ่ยังอ่อนเนาะ
เดี๋ยวขี่รถไปเอา บอกแก
ตอนแรกก็บ่แน่ใจได้ข้อยก็เลยเดี๋ยวมันเถา
แกช่างมัน
เพราะมันหอมออก มันเฮ็ดไม้มันสิหอม เอานั่นไปขัดลูกแปรงอ่ะ เจ๊ ฝอยเหล็กเอาอะไรขัด
ฝอยที่ล้างจานอ่ะ โอ้ยแซ่บพี่น้องนะ เขากินหน่อยว่ามันเผ็ดสมเนาะ
มันยังบ่ออกเลย ไม่ใส่มันเลย
ผักติ้ว คนแถมผักติ้วมาให้นำ
มันถึงจะสั่งเด้อ600บ่รวมส่ง
เราก็ลืมนึกถึงแกเนาะ ต้องไปวิ่งหา เยี่ยม สดๆเลย อ่อนๆเลยมาถึงกับมัดล่างแกงเลยสมใจอยากพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
แต่เรามาไว้หลังแดง พ่ออยู่หุงข้าวเหรอ
ข้าวหมดแล้วไม่หัว
หม้อนี้ก็หมดเหรอ
ตักข้าวใส่ลูก
ก็ข้าวในถังดำใช่ไหมไหนแม่ดูหม้อดิ
ตักข้าวใส่ดำใส่สองถ้วย
ในถังดำอ่ะ
สองถ้วยไปวันนี้จะสอนหุงข้าว
เอาหม้อไปด้วยลูกเอาถือหม้อไปเออเอาฝามันออก เออถือแต่หม้อไปแล้วก็ตัก ข้าวใส่สองถ้วย
หอม หอมกินเห็ดเผาะเครื่องสมัยแต่ก่อนเนาะ กินมันได้อะ มันอ่อนเลย อืม นะ ไปข้าวไปล้าง
เปิดน้ำใส่สักครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามือซาวซาวลูกเออ
กาว
ครึ่งหม้อนี่นะ
เออ
ไอ้เลข10ใช่ไหม
ครึ่งหรือยังมันเลยข้าวออกมายังเออเอามือคนแบบนี้
ล้างข้าว
จ้ะ
แซ่บพี่น้องเอ้ยสะเดาสะเดา
เป็นตาย่าน
อืม
เทน้ำออกอันนี้ลูก เออพักสักแป๊บนึง ให้ข้าวมันนอนก่อน เอาเทน้ำออก
เอาหมดเลย
จ้ะ อย่าให้ข้าวหกนะ อ๋อเปิดน้ำใส่อีกรอบนึง แล้วก็คนเหมือนเดิมแล้วก็เททิ้งค่ะนี้
สองรอบ
แล้วก็ใส่น้ำมาหุง
ส่งกันยาวๆเลย จิบกินเห็ดเผาะ
ทีนี้ก็เอาน้ำใส่จากประมาณนี้ได้ลูกเด้อ จากแทกตรงวัดระหว่างข้าวอ่ะ หน้าข้าวอ่ะขึ้นมาได้ประมาณเนี้ย
อ่อนอยู่
เจ๊ต้องใส่จะสองข้อมือ เทน้ำนี้ทิ้งยัง โอ้ยยันกล่องมันงึบงึบอยู่นี่
ผักเยอะ
พอพอ เอาน้ำใส่ มันได้กินข้าว
น้ำยังไม่หมดเลย
ไม่เป็นไร เอาน้ำใส่
วางมือไปอย่างเงี้ยให้มันท่วมหลังมือ
นี่ท่วมหลังมือ
ใช่ ไม่ต้องไปกดแรงนะวางมือแค่เสมอข้าวอ่ะ แบนๆลงไปแล้วก็เปิดน้ำใส่มันท่วมหลังมือให้ถึงข้อ เนี้ย ท่วมหลังมืออ่ะ เยอะเกินเดี๋ยวข้าวมันจะแฉะพอยัง เอามาดูด้วย สอนเสียเขาหุงเขา
จะได้ออกเลย
น้อยไปวะน้ำมันน้ำ ข้าวในถังใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ในถุงนะ
ไม่นี่ในถังดำ
อยู่ในถุงนะ
เช็ดดากมันเลยลูกผ้าอยู่ไหนอ่ะ เอาผ้าเช็ดก้นเช็ดตูดมันให้มันแห้ง เออน่ะเช็ดรอบก็เช็ดเช็ดเช็ดข้างล่างมันก็เช็ด
โอ้ครับ ไม่กว่า
เออ
หมดถ้วยแล้วหมดถ้วยแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วก็เอาฝาปิดลูก ยกมา
อิ่ม อิ่มคักเลย สมสิ้น
โอเคเรียบร้อย ค่ะ ไม่มีอะไรยาก เอาอีกไหมพ่อมึง
มาพอแล้วอิ่มแล้ว
แล้ว
ลูกเล็กยังอ่อน กุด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 เลย เนี่ยอย่างเงี้ย หน่อยไหม
บางทีมันอ่อนมากมันก็ไม่คลุกมันอยู่ไม่ชอบ
ดู
อย่าไปกวนกันเด้อขึ้นไปอ่ะเด้อนั่งดูอยู่ใครอยู่มัน
เรียบร้อย
เปิดพัดลมไหมนะ
ขอบใจ FC ที่ติดตามรับชมแซ่บคือเอาพี่น้อง คาบแรกของปีไปดิแกงเห็ดเผาะแซ่บสมคำลำลือ <laughs> ก็ว่าโลละ900บ่กล้าไปซื้อ
ประมาณคือขึ้นแล้วไป
โอเคโอเค
ซื้อยังกินใจเนาะ